สำหรับ OTAP นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายที่4นะครับที่เรามา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน 2 เรื่องนะครับที่มีความสำคัญกับธุรกิจเทคโนโลยีเชิงลึกนะครับก็คือเรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการโครงสร้างทีมนะครับมีโครงสร้างผู้ถือหุ้นที่เรียกว่ามีความชัดเจนนะครับสามารถแบ่งหุ้นส่วนได้อย่างถูกต้องนะครับดึงดูดนักลงทุนได้แล้วก็สามารถที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยมีกลไกที่แข็งแรงในการขับเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการทำธุรกิจสตาร์ทอัพหรือธุรกิจเทคโนโลยีก็คือทรัพย์สินทางปัญญานะครับที่จะต้องนำออกมาอยู่ในรูปของบริษัทนะครับซึ่งหลายๆทีมก็มีความชัดเจนมากขึ้นในวันนี้นะครับที่จะทำให้ IP นะครับหรือทรัพย์สินทางปัญญานั้นเนี่ยออกมาในรูปแบบของบริษัทด้วยวิธีการต่างๆนะครับซึ่งก็มีความชัดเจนมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแต่ละทีมก็ได้มีการออกแบบนะครับโครงสร้างของบริษัทนะครับในเรื่องของหุ้นในเรื่องของทีมทำงานที่จะทำให้ บริษัทเนี่ยมีแรงขับเคลื่อนมีกำลังในการที่จะบริหารจัดการทีมธุรกิจเชิงลึกต่อไปได้ครับผม
อย่าคิดว่าทุกคนคือลูกค้าไม่ใช่ นะครับ ลูกค้าเราต้องแม่น ว่าเป็นใคร เป็นคนที่มี อายุเท่าไหร่ อาชีพอะไร ใช่ไหมครับ การศึกษาแบบไหน อาศัยอยู่ตามภูมิศาสตร์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มี จิตวิทยา มีความรู้สึก มีไลฟ์สไตล์วิถีดำเนินชีวิตแบบไหน มีพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยแบบไหน เราต้องแม่นตรงนี้ก่อน พอแม่นปุ๊บ เราเลือกถูกปุ๊บเนี่ย เราก็ค่อยกลับมา วางตำแหน่งทางการตลาด ใช่ไหมฮะพอเราวางตำแหน่งทางการตลาดที่มันเปรียบเทียบกับคู่แข่งขันแล้วเนี่ย เราแตกต่างปุ๊บ เราก็จะสามารถจากจุดนั้นไปทำสร้างแบรนด์ต่อไปได้ครับ ผมว่าเขาน่ารักกันครับเขามีความเข้าใจกัน ทุกคนก็มีประเด็นสงสัยแล้วก็ถามเข้ามา ในเรื่องต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ได้ให้ชี้แจงให้ความกระจ่างเข้าไปแสดงว่าเขาเข้าใจมากขึ้น โอ้โหเป็นโครงการที่ดีเลยครับ เพราะว่า เหมือนเป็น หน่วยงานกลางที่เชื่อม ระหว่างงานวิจัยของอาจารย์เนาะ ให้มันสู่ออก commercialize ให้ได้อย่างเงี้ยฮะผมว่ามันเป็นหน่วยงานที่สำคัญครับ น่าให้การสนับสนุนครับ
ผมว่าศาสตร์ของบริหารธุรกิจโดยเฉพาะการเงินเนี่ย เรียนไปเถอะมันไม่เข้าใจหรอก จนถึงว่าลองทำจริงแต่ทีนี้พอทำจริงแล้วปุ๊บอ๋อเรารู้ละ ตัวเลขนี้มันมาจากตรงนี้แล้วเราจะแก้กับมันยังไง อันนี้คือวิชาการเงินเลยสุดท้ายแล้วไม่ว่า ธุรกิจอะไรก็ตามแต่ครับ ศาสตร์ของการบริหารธุรกิจมันเป็นเรื่องของ action มันเป็นเรื่องของ practical ต่อให้เรียน ด็อกเตอร์จบ อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การปรับณตรงนั้นมากกว่ามันอยู่ที่ apply มันเป็นเรื่องของ apply ล้วนๆ
เราโชคดีนะครับมาเชียงใหม่พอดีเชียงใหม่มีอุทยานวิทยาศาสตร์ของเชียงใหม่อยู่ด้วยเนี่ยแล้วก็นำเอาสตาร์ทอัพที่เป็นคนพื้นถิ่นที่ ได้ที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่ แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วระดับหนึ่งเนี่ยก็มาแลกเปลี่ยน ให้สตาร์ทอัพของเราเนี่ยได้เข้าใจว่า เส้นทางการเดินทางของสตาร์ทอัพของเขาที่เขาทำมาเนี่ยมัน ก็ประสบอุปสรรคหลายอย่างนะครับ แล้วก็ ซึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมงาน เข้าใจถึงจุดอ่อน เข้าใจถึงจุดแข็งแล้วก็จุดขายอะไรต่างๆกัน การไปหาตลาดเขาทำกันยังไง พวกนี้ก็มีการแลกเปลี่ยนกันดีนะครับ ก็มีคำถามเยอะแยะเยอะแยะเลย แล้วก็ได้เรียนรู้จากสตาร์ทอัพที่เป็นของเชียงใหม่เองนี่ผมเชื่อว่า ประสบการณ์จากคนที่ทำสตาร์ทอัพมาก่อนนะก็น่าจะถ่ายทอดแล้วก็เป็นบทเรียนที่ดีให้กับสตาร์ทอัพที่เรากำลังผลักดันอยู่ครับ
มาครั้งนี้เนี่ยทำให้เราทราบถึงเรื่องของทีม ทีมที่ดีจะทำให้เราไปถึง goal ที่ดีได้
ถ้าสมมติเป็นไปได้นะครับผมก็อยากให้มีช่วงที่เป็นวันหยุดหรือว่าวันหยุดยาวอะไรเงี้ย
ที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณทางทีม OTAP ที่ดูแลและให้คำปรึกษาของเราอย่างดีมาตลอดครับ
มาร่วมแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีแรงจูงใจนะคะ inspiration มาก ๆ เลย ที่อยากจะทำ ธุรกิจนะคะจากงาน นวัตกรรมที่มีอยู่
คิดว่าจากตรงนี้เราก็สามารถที่จะได้คิดและวิเคราะห์ แล้วก็ต่อยอดงานของเราให้ไปถูกที่ถูกทางมากยิ่งขึ้น
It's quite good at the end to see some like examples. So I think it's quite different style of thinking in terms of academic research, and then try to go that to spin out or startup it's been very useful.
ก็คือการที่ได้มาอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่แค่ว่า พวกเราได้ประเทศชาติเราก็ได้ ทุกคนรอบข้างเราก็ได้เหมือนกัน ก็คือขอบคุณโครงการดีๆที่มอบให้กับเราตรงนี้ด้วยค่ะ
สิ่งที่ประทับใจมาก ๆ เลยนะคือ เขาเรียกว่าโครงสร้างผู้ถือหุ้นแล้วก็การจัดการสตาร์ทอัพ นะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้เราได้คิดว่าองค์ประกอบที่สำคัญของการดำเนินการเนี่ยควรจะมีอะไรบ้าง
ก็คือจากที่เราไม่รู้อะไร แล้วเราได้ค้นพบอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่เราต้องไปเติมเต็ม เพื่อจะไปสู่ข้างหน้าให้ได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแบบ เปลี่ยน mindset ตัวเองเลย
เราได้มุมมองใหม่จากสตาร์ทอัพที่เขาประสบความสำเร็จจริง ๆ แล้วก็เราได้เรียนรู้อ่ะจริงๆทุกแคมป์อ่ะอยากให้มีสตาร์ทอัพอ่ะเข้ามามีส่วนร่วมให้ความรู้เราแบบนี้ทุกๆ ครั้งเลย
ได้รู้step ขั้นตอนแล้วก็ จากที่วิทยากรทุกท่านพูดเลยค่ะ คือส่วนใหญ่เราจะคิดว่าของเราเนี่ยมันดีแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันตอบโจทย์หรือยัง ซึ่งก็ได้ไอเดียได้ข้อมูลแล้วก็เอามาปรับใช้
ประทับใจเพื่อนร่วมอบรมทุกท่านนะครับ แล้วก็ประทับใจทางทีมงานด้วยที่มีความตั้งใจมากนะครับในการที่จะมาจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ แล้วก็ ช่วยสนับสนุน support เราทุกอย่างจริงๆนะครับ การดูแลทุกอย่างดีมาก
มีประโยชน์มากทำให้เราได้เห็นการทำงานจริง แล้วก็เห็นอุปสรรคจริงของการดำเนินการนะคะ
ก็ตรงนี้ทำให้เกิด inspiration ของตัวเองแล้วคงไป อธิบายหรือทำให้ส่วนหนึ่งที่ให้คณะเข้าใจโลกของการตอบโจทย์ของมหาวิทยาลัยมากขึ้นค่ะ
การที่เราอยู่ใน comfort zone ของพยาบาลนะคะมันจะอยู่ในข้อที่ค่อนข้างจำกัดในเรื่องของการมองในเรื่องของธุรกิจอะค่ะมาเปลี่ยนมุมมองในมุมมองของธุรกิจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะก้าวหน้าไปถึงการทำธุรกิจในตัวอื่นๆได้อย่างไรบ้างอะค่ะ
Bootcamp อะค่ะทำให้เราได้รู้จักเครือข่ายทางธุรกิจมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นทางของหนูอะค่ะจะเป็นวิศวกรรมแล้วก็เทคโนโลยีซะส่วนใหญ่ แต่ความจริงอะค่ะทางท้องตลาดหรือว่าเครือข่ายของเราอะอาจจะไปได้หลายทางใช่ค่ะ
เดิมทีเราก็ไม่รู้หรอกว่า ของเราจะไปถึงกลุ่มคนที่เราต้องการจะช่วยเหลืออย่างไรนะครับ ก็โครงการก็ช่วยเปิดให้เรามีแนวทางทำ จริงๆก็ทำธุรกิจแล้วก็ส่งผ่านเครื่องมือที่เราตั้งใจพัฒนาในงานวิจัยของเรานะครับ ไปให้กับ คนที่เราต้องการอยากให้เขาได้รับรู้ แล้วก็ใช้เครื่องมือของเราครับ
เรารู้สึกว่าเราได้ความกล้าที่จะ เลิกรักสินค้าของเราแล้วก็พัฒนาสินค้าต่อไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆโดยไม่หยุดยั้งครับ
พวกเรามาจาก SME ซื้อมาขายไปธรรมดาไม่ได้ลึกซึ้งกับผลิตภัณฑ์พอคราวนี้เรามีความรู้สึกเห็นถึงคุณค่าของสิ่งประดิษฐ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่กว่าจะเกิดมาให้เราได้ใช้ มันผ่านขั้นตอนมาหลายอย่างค่ะแล้วเรากำลังจะเริ่มจะมาเริ่มเป็นสตาร์ทอัพจาก SME ผันมาเป็นสตาร์ทอัพแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องใส่ใจในผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้นเพื่อให้ ตอบโจทย์กับผู้บริโภคได้อะค่ะ
ทางทีมเรานะครับเป็นนิสิตอยู่นะครับก็มีความหวังที่อยากจะมีความรู้ในเรื่องของสตาร์ทอัพนะครับโครงการนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากครับได้เห็นตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางว่าการที่เราจะโตไปเป็นสตาร์ทอัพควรที่จะต้องมีอะไรบ้างนะครับ
ผมว่ามาแคมป์นี้รู้สึกว่าผมได้ทุกสิ่งอย่างที่ผมต้องการ เข้าใจผลิตภัณฑ์มากขึ้น เข้าใจลูกค้า เข้าใจตลาด และเรามีความมั่นใจมากขึ้นที่เราจะออกเอาผลิตภัณฑ์ไปเสนอขายหรือปิดการขายได้ในอนาคตครับ
ตัวพลอยเองค่ะไม่เคยที่จะเข้าแคมป์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้พอเวลาเรามาเราเจอ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นคู่ค้าธุรกิจกันในอนาคตข้างหน้าใช่ไหมคะเราคุยกันภาษาเดียวกันเราเหมือนช่วยเหลือกันมากกว่าการที่เราจะมาไฟกันหรือจะเป็นคู่แข่งกันอย่างเงี้ยค่ะ
อนาคตในการทำธุรกิจเราก็จะใช้เครื่องมือต่างๆและความรู้ต่างๆเนี่ย นอกจากจะพัฒนาการเป็นสตาร์ทอัพในส่วนของอาหารสัตว์เลี้ยงแล้วนั้นเราอาจจะนำไปใช้ได้มากมายในส่วนของ งานอื่นๆของเราที่เป็นธุรกิจได้ด้วยเงี้ยครับประมาณนั้น
ก็คือทำให้เราได้เห็นภาพในการที่เราจะนำไปทำธุรกิจอะค่ะได้ชัดเจนขึ้นเลยค่ะ
คำว่า ผลิตภัณฑ์หรือผู้ประกอบการมันอยู่ในใจพี่ตลอด ดังนั้นน่ะ OTAP อ่ะที่ได้เข้ามาเนี่ยมันตอบโจทย์พี่มากเลยค่ะว่า ผลิตภัณฑ์ที่เราจะผลิตขึ้นเนี่ยมันสามารถเอาไปขายได้ ดังนั้น ถูกใจมากในการที่เข้าร่วม OTAP เนาะ
ที่ผ่านมาที่เคยปฏิบัติเกี่ยวกับทางด้าน Marketing นะคะการเดินตลาดอะไรเรายังไม่เข้าใจเลยพอมาเจอตรงแพลตฟอร์มตรงนี้แล้วความรู้ที่วิทยากรแต่ละท่านมาชัดเจนมากเลยที่ในการที่เราจะดำเนินการทำ business ตรงนี้ ทางการตลาดยังไงบ้างนะคะ
ประทับใจเวิร์กช็อปค่ะ ซึ่งเวิร์กช็อปเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำด้วยความยากลำบากนะสำหรับสตาร์ทคนที่จะเริ่มทำแรกๆอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นผลสรุปที่ดีจากการที่เราได้ฟังภาคทฤษฎีแล้วเรามาปฏิบัติอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นภาพรวมหรือว่าสิ่งที่เรา ไม่เคยคิดและไม่เคยทำเราจะได้ทำในเวิร์กช็อปนี้อะไรเงี้ยค่ะ